นะครับวันนี้เราจะไปเที่ยว ที่อุทัยธานี ไปเดินทางกันต่อ ไปดูกันว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรกันบ้างนะครับที่อุทัยธานี น่าจะมีวัด เราจะลองไปดูกัน ถึงแล้วครับอุทัยธานี
อีกสามกิโลเมตรใช้สามช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางอุทัยธานี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทัยธานีมรดกโลกห้วยขาแข้ง แล้วมีรถนำขบวนมาด้วย เมืองอุทัยธานี ตามพี่ สรุปทางขึ้นเขาสแกกังที่จะไปวัดนะครับมันก็เป็นทางขึ้นที่อยู่ในสนามกีฬากลางนี่เอง เราลงก็คืออยู่ใกล้กันอยู่ที่เดียวกันเลยแต่เราต้องขับรถไปอีกสองกิโลเมตร ไปขึ้นเขา
สังกัสรัตนคีรี
โอ้ตรงนี้วิวสวยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ว่าเป็นอย่างไงนะวัด อ่าปล่อยนก อ่ะลูก
คาถาปล่อย
อืม
ม้ามันต้องดังบ้าง
ใช่เราก็ต้องปล่อยนกไงลูกนกก็จะได้บินกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ แต่เราไปยังไม่เห็น แต่มัน แต่มันอยาก
อ่ะยัง
ไป
ปล่อยนกป่ะ
เดี๋ยวเราต้องดังบ้าง
เปิดกรงทางนี้เลย
เปิดกรง ดึงกรงขึ้น
เดี๋ยว
นั่นแหละไปแล้ว นี่เราก็เดินกลับรถกันดีกว่าไป